สวัสดีค่ะโค้ชกันตานะคะโค้ชเคยมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ระยะที่4นะคะวันนี้โค้ชมาแบ่งปันนะคะเพราะว่ามีนะคะ FC สอบถามมาว่า ถ้ารู้สึกนะคะว่า เป็นคล้ายๆกับ ริดสีดวงนะคะรู้สึกว่า กระเพาะไม่ย่อยนะคะรู้สึกว่าขับถ่ายยากแล้วก็มีมูกเลือดจะต้องไปตรวจหาสาเหตุนะคะที่ไหนเบื้องต้นง่ายๆก่อนอยู่ใกล้บ้านนะคะโค้ชแนะนำไปที่ศูนย์แลบตรวจเลือดใกล้บ้านนะคะทุกคนเพื่อนะคะไปแจ้งเขาว่าไปตรวจหาค่ามะเร็งลำไส้นะคะหรือว่า CEA นะคะและทุกคนจะได้ค่ามานะคะค่า CEA ก็คือค่าปกติ 0-5 นะคะถ้าใครที่มีค่ามากกว่า 5 นะคะก็อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งกังวลใจไปนะคะก็นำผลตรวจนี้ไปให้กับทางนะคะโรงพยาบาลที่คุณรักษาสิทธิ์นะคะที่มีสิทธิ์ในการรักษานั่นเองนะคะแล้วก็นะคะไปหาคุณหมอนะคะที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในโรคมะเร็งลำไส้นะคะเพื่อเป็นการตรวจหาวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะจากค่าที่เราได้นั่นเองนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะแล้วอีกช่องทางหนึ่งนะคะถ้าใครอยากจะนะคะเจาะลึกละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนะคะโค้ชกันตาแนะนำไปที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ชัยทุกคนสามารถจองในวันเสาร์อาทิตย์ได้เป็นคลินิกพิเศษนะคะราคานี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทถึง 5,000 บาทนะคะเป็นราชการสามารถเบิกได้นะจ๊ะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวโค้ชจะใส่รายละเอียดข้อมูลไว้ให้นะคะหรือว่าสามารถทักทายมาได้ส่วนคนที่ปกตินะคะแล้วรู้สึกว่าอยากจะป้องกันนะคะโค้ชก็มีตัวที่เป็นอัลฟาไฟเบอร์นะคะเป็นตัว สารสกัดอัลฟาไฟเบอร์เป็นการปรับสมดุลลำไส้ค่ะทุกคน จะเป็นตัวนี้เลยค่ะที่รักนะคะอัลฟาไฟเบอร์นะคะตัวนี้นะคะสามารถ1ช้อนเนี่ยสามารถเทียบเท่าผัก10กิโลกรัมช้อนตวงอยู่ในนี้แล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะเอาไปชงดื่มได้นะคะในทุกๆวันปรับสมดุลลำไส้นะคะเพื่อป้องกันมะเร็งลำไส้นั่นเองนะคะใครที่สนใจทักบอสมาด่วนนะคะทักโค้ชกันตามมาด่วนๆเลยนะคะ วันนี้นะคะแบ่งปันประโยชน์ให้กับทุกคนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ